เครื่องเน้นๆแน่นถ้วย มาพร้อมกลิ่นหอมของน้ำซุป ที่ลอยเข้าจมูกมาชวนให้กิน แถมยังมีแป้งกรอบ กินกับเย็นตาโฟโบราณที่หากินได้ยากมาก กินไรกาญจน์วันนี้พาไปกินก๋วยเตี๋ยวพริกระเบิด เย็นตาโฟเครื่องแน่นๆกันครับ ถ้าเดินทางมาจากตัวเมืองตรงมาถึงสุสานสัมพันธมิตรดอนรัก แล้วเลี้ยวซ้าย เจอโบสถ์คริสต์ แล้วเลี้ยวขวา หรือถ้ามาจากทางวัดยวน ซอยหลังประชาอังกฤษ มาเจอร้านน้ำแข็งเจือพาณิชย์ หรือตรงข้ามบังกะโรสีรุ่งเรือง จะถึงร้านครับ ร้านเปิด หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็นกันเลยครับ บรรยากาศร้านสบายๆ อากาศถ่ายเท ปลอดโปร่งมากครับ ผมแอบเห็นทางร้านมีเครื่องเคียงให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ เครื่องเคียงเขาดีจริงๆ ไปดูเมนูกันเลยดีกว่า ทางร้านมีเส้นให้เลือกหลากหลายเส้นเลยนะครับ แต่ที่สะดุดตาสุดก็ต้องเส้นปลาและเกี๊ยวปลาที่หากินยากมากครับ พอมายืนใกล้ๆ กลิ่นน้ำซุปหอมมาก รับรองเลยครับว่าให้เครื่องแน่นๆ เน้นๆ ทุกเมนูจริงๆครับ กิมมิคของทางร้านคือเส้นปลา เกี๊ยวปลา และแป้งกรอบที่หากินได้ยากในร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปเลย และสำหรับใครที่ชอบเย็นตาโฟโบราณที่มีแป้งกรอบ กินคู่กับเย็นตาโฟเข้ากันมากเลยครับ แป้งกรอบๆเป็นสิ่งที่หากินได้ยาก เพราะเดี๋ยวนี้ก็ใช้เกี๊ยวทอดแทนกันหมด เมนูแนะนำของทางร้าน ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำน้ำข้น เสิร์ฟมาพร้อมไข่ต้มเยิ้มๆ ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาเย็นตาโฟต้มยำพริกระเบิด เส้นใหญ่เย็นตาโฟต้มยำพริกระเบิด ผมแอบกระซิบบอกก่อนนะครับ ว่าพริกระเบิดทุกเม็ดจริงๆเลย เผ็ดจี๊ดถึงใจจริงๆครับ ใครที่ไม่กินเผ็ด ผมแนะนำว่าให้แจ้งทางร้านก่อนนะครับ เพราะเผ็ดระเบิดสมชื่อเมนูจริงๆครับ สุดยอดเลยครับ บอกเลยว่าอ้าปากค้าง ซูซาซูซาสุดๆกันเลยครับ ราคาเริ่มต้นเพียง สี่สิบถึงหกสิบ บาทเท่านั้น และยังมีขนมหวานให้สั่งกินตบท้ายแก้เผ็ดกันด้วยนะครับ กินไรกาญจน์ กินก๋วยเตี๋ยวพริกระเบิด เย็นตาโฟเครื่องแน่นกันครับ ขอบคุณครับ